เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปปรุงแล้วก็ไปกินก่อนนะคะ วันนี้หิวมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่กดเข้ามานะคะ มาดูส่วนประกอบของก๋วยเตี๋ยว ซุปก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีปีกไก่นะคะ ใช้เป็นปีกบนทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอม เห็ดหอมใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีสามเกลอนะคะ อยู่เมืองนอกก็ไม่มีรากผักชีก็ใช้ก้านผักผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็มีหัวหอมใหญ่ แล้วก็มีไชเท้านะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปตัดแล้วก็มาหั่นนะคะ ก็จะตัดหัวหอมนะเพื่อนๆ แบบนี้เลย โอ้ย <laughs> ผู้ชี้หัวหอม
Who? Holy moly.
มีผู้ช่วยนะ Holy moly <laughs> Holy moly
No.
Guacamole
No, no.
อ่า อ่ะมือเดี๋ยวตัดมือเนี่ย <laughs> มาดมือนี่ค่ะ หัวไชเท้าแล้วก็หั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำเดือดเราก็จะเอาเครื่องลงแล้วก็ปรุงรสนะเพื่อนๆก็จะลงด้วยน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสนะเพื่อนๆนะ ประมาณสองช้อนชา สามช้อนชาก็ได้ ก็ตามด้วยเกลือนะคะ ก็มีน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาวนะเพื่อนๆ ความหอมนะคะ
Oh no, mommy, can't bear anymore.
ไหนลูก แล้วก็น้ำมันหอย ติดขวดนิดนึงเดี๋ยวจะล้างขวดใส่นะ <laughs> แล้วก็มีผงพะโล้นะเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ อย่าใส่เยอะนะ หรือว่าเยอะก็ได้แล้วแต่ตามชอบ <laughs> อ่า เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดน้ำตาลเปื่อยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่หัวไชเท้าของเราลงไปนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยหัวหอม ที่เราได้ทำการหั่นไว้ เอามาลูกพอแล้วครับ มันไม่จะเอาไปใส่ซุปแล้วหนู อายุแกะนะนะ <laughs> อ่า โอ้ลืมใส่อันนี้เพื่อนๆ สามเกลอ <laughs> สามเกลอนะคะ
Oh,
หอมๆเลย
I'm trying to super you.
อะไรลูก
I'm trying to super you, mommy, this.
โอเค แล้วเราก็จะใส่ปีกไก่ของเรานะเพื่อนๆ อุ้ย ใส่ช้อนตักนะจะได้ ปีกไก่ ปีกไก่ก็ปีกบน ปีกใหญ่ๆอวบๆเลย สุกเร็วนะเพื่อนๆนะ อืม
Let grown-ups do it.
เต็มหม้อซะแล้ว <laughs> ไม่มีที่ให้ใส่เห็ดหอมละ <laughs> Oh dear. Oh.
What happened?
Need a bigger pot. <laughs>
Look, look, look what this happened.
Ah, this happened now. เห็ดหอมของเรานะคะ
Oh,
Oh gosh.
oh, it's gonna leak soon.
<laughs> เต็มหม้อแล้วทุกคน
Mommy, it's gonna leak. Bang. You.
เมื่อกี้ไปเปลี่ยนหม้อมานะทุกคนสรุปได้เปลี่ยนหม้อนะ <laughs> กะไม่ถูกนะคะ
Can I have that soup with you, Mommy?
Yes you can ยังไม่ร้อนเลยลูกให้มันเดือดก่อน ลูกอยากกินแล้วนะคะ <laughs> บอกว่ารอให้มันสุกก่อน ตอนนี้ซุปเราก็เดือดแล้วนะทุกคนหอมมากเลยอ่ะ กลิ่นเห็ดหอมแล้วก็จะตุ๋นเข้าไปอีกสักครึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะ สามสิบนาที อืมทุกคนน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะเติมซีอิ๊วดำเนาะเพื่อนๆจะได้สีสันเนาะ เดี๋ยวจะเติมซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะคะ ให้เขาสีเข้มข้นนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมนะเพื่อนๆ นิดเดียว โอเคค่ะ ตุ๋นไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ อ่า เสร็จแล้วทุกคน มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ มีเห็ดหอม ปีกไก่ตุ๋นของเรา โอ้โห น่ากินมากๆเลยทุกคน นี่ เดี๋ยว เติมน้ำซุปนะ น้ำซุปมาแล้วค่ะ ร้อนๆเลย อื้อหือ สะใจมากทุกคน ชามใหญ่มาก <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปปรุงแล้วก็ไปกินก่อนนะคะ วันนี้หิวมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่กดเข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ